สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ก็ กินอะไรหยังหมี่เหลืองพี่น้องหมี่เหลือง เป็นก๋วยเตี๋ยว บ้านๆเฮาเลยพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละ พอดีกินอยู่พี่น้อง แซ่บน้ำเข้มข้นดีพี่น้องร้านนี่อยู่บ้าน นี่แหละพี่น้องซื้อกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆอยู่ร้านนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็ให้อะไรหยัง ลูกชิ้น แล้วก็มี หมูซ้ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าน้ำซุปนี่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มันจะเป็นคล้ายๆ พี่น้องน้ำตก กินนั่นคล้ายๆหอมคล้ายๆเครื่องพะโล้จังหน่อยนะพี่น้อง ลืมเอาผักมาพี่น้อง ลืมเอาผักนำอยู่ร้านมา เอาแบบเพียวๆเนี่ยพี่น้องนั่นแหละ ถ้วยบ่เยอะหรอกพี่น้องพอดี พอดีกินเบิดพี่น้อง พอดีกินเบิด คลิปนี้ก็ อยู่เถียงคือเก่าพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นเป ข้างๆก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นข้างหน้า <coughs> โทษครับ <coughs> เป็นข้างหน้า ฝั่งนี้ก็เป็น สวน ถั่วสวนหยังผักต่างๆพี่น้อง จะ เข้าท้ายอยู่พี่น้องเข้าท้ายอยู่ น้ำซุปนี่หอม หอมพี่น้อง จะเป็นหมี่เหลืองนะพี่น้อง รสชาติถือว่า แซ่บเลยทีเดียวพี่น้อง แซ่บเลย ก็บ่แพง มื้อเว้นเนี่ย แพรวพราวมาถ่ายมิวสิกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่เปจนสะเดิดพี่น้องเอ้ยกระเทยฮ้องแฮงหลาย ฮ้องดังหลายพี่น้อง เขามาถ่ายอยู่ข้างหน้านี่แหละ โอ้ยจักดังบ่ดังจนสะเดิดพี่น้องเอ้ยจนตื่นพี่น้องเอ้ยจนนอนบ่หลับมา ช่วงประมาณเที่ยง นี่แหละพี่น้อง บ๊ายบาย ช่วงแดดจะจัดนะพี่น้อง ช่วงแสงดีช่วงนะพี่น้อง แสงแดดจะจัดนะ แสงมันสิได้กับกล้องนะพี่น้อง ครึ้มเอามื้อนี้พี่น้อง คือยังฝนสิตกเนาะ หมี่เหลืองพี่น้อง ว่ามันงู ยันอีกถ้วยหนึ่งก็ยันเบิดอีกอยู่พี่น้อง ก็เป็น คลิปกินแซ่บง่ายๆนะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆกิน คลิปแบบ กินง่ายๆแหละ ซื้อมารีวิว กินง่ายๆ มันยากตอนตั้งกล้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินมันง่ายอยู่เวลาตั้งกล้องนี่ ยากอีหลีพี่น้อง หามุมกล้องนี่ยากอีหลีเลยพี่น้อง คลิปกินเนี่ย กินง่ายๆแต่ว่าหามุมตั้งกล้องทำใดเนี่ย ยากพี่น้อง โอ้ บ่ง่ายเลยคลิปกินนี่ยอมรับ ยากอีหลี คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม